วันนี้ตั๊กก็จะไปทำนึ่งปลานะคะ ทุกคนก็จะเป็นปลาดุกนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเลยนะคะ อันดับแรกตั๊กก็จะมาตัดเป็นเนียงเป็นอะไรมันออกเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เอาอุจจาระมันออกนะคะ ก็พูดให้สุภาพนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นพวกไส้อะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนพวกดีขมๆเอาออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตั๊กก็จะมาหั่นหั่นแบบนี้ค่ะ ทุกคนแบบไม่รู้ว่าหั่นให้มันเป็นอะไรนะคะ เคยหั่นก็หั่นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ ก็นึ่งแค่ตัวเดียวก็พอนะคะ ทุกคนก็ตาก็ซื้อมาจากโลตัสนะคะบอกละประมาณสี่สิบกว่าบาทนะคะ ทุกคนน่าจะสี่สิบห้าบาทหรือเปล่านะคะ กินกันแค่สองคนแม่ลูกนะคะ ทุกคนก็เอามาล้างน้ำเลยนะคะ ทุกคนทีนี้ตาก็จะเอาไปปรุงรสค่ะ ทุกคนตาก็จะใส่เป็นซอสนะคะ แล้วก็รสดีแค่นั้นนะคะ แล้วก็ขยำขยำให้มันเข้าเนื้อปลาให้ดีเลยนะคะ ทุกคนแต่ก็ขยำนานพอสมควรเลยนะคะ ให้น้ำซอสมันเข้าเนื้อปลานะคะ ทุกคนทีนี้ตาก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะตาก็จะไปล้างผักนะคะ ทุกคนก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ก็จะนึ่งพร้อมกันใส่ด้วยกันไปเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นอันนี้ก็เป็นผักหอมนะคะ ทุกคนต้นหอมแล้วก็ต้นผักชีฝรั่งนะคะตาก็จะไปทำน้ำจิ้มนะคะ ทุกคนไม่ใช่น้ำจิ้มนะคะ เป็นแจ่วนะคะ ทุกคนภาษาอีสานเนาะทีนี้ตาก็จะเอาผักกาดขาวนะคะ มาตัดนะคะ ทุกคนแล้วก็มาล้างด้วยเลยนะคะ ผักกาดขาวตาก็จะนึ่งไปกับปลาเลยนะคะ ทุกคนผักกาดขาวก็ใช้เป็นประมาณสองหัวนะคะตาก็จะเอาไปนึ่งใส่หม้อหุงข้าวนะคะ ทุกคนมันก็มีแบบที่นึ่งให้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนแล้วก็เติมน้ำใส่ในหม้อหุงข้าวเลยนะคะ ทีนี้ตาก็จะเอาผักผักกาดมาปูรองรองพื้นแบบนี้ค่ะ ทุกคนแล้วค่อยเอาปลาดุกลงนะคะ แล้วก็เอาผักเติมเติมเติมให้มันเต็มเลยนะคะ ถ้านึ่งแบบนี้นะคะ ถ้าแบบน้ำมันแห้งมันก็ทำให้ไหม้ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่เหมือนตอนที่เราหุงข้าวนะคะ ตอนที่เราหุงข้าวถ้าข้าวสุกมันก็จะตัดไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถหุงไว้ตลอดวันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรานึ่งนะคะ ทุกคนถ้าน้ำที่เราใส่ในหม้อหุงข้าวแห้งนะคะ ก็มันก็จะไหม้เลยนะคะ ทุกคนทีนี้ตั๊กก็จะมาทำแจ่วนะคะตั๊กก็จะใส่เป็นผงชูรสนะคะ ทุกคนแล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ด้วยค่ะ ทุกคนประมาณครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ตัดต้นหอมกับต้นผักชีฝรั่งใส่เลยนะคะ ก็คนๆให้มันเข้ากันนะคะ แต่ว่าตักเติมน้ำปลาลงไปอีกนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันแห้งไปนะคะ ตักก็นึ่งทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ ทุกคนก็สุกแล้วนะคะ ก็เอามาเทใส่ถาดเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าร้อนมือมากๆเลยนะคะ เอาออกยากนะคะ จากหม้อหุงข้าว ข้าวเหนียวตักก็ไปซื้อมาจากข้างบ้านนะคะ ทุกคนขอซื้อเขายี่สิบบาทนะคะเอ้ยยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะคะ ทุกคนเขาไม่มีตังค์ทอนนะคะ ครั้งหน้านะคะ ก็พากันกินหมดเลยนะคะ ทุกคนสงสัยน้องออโต้เขาจะชอบกินปลาอะไรแบบนี้นะคะ ก็นานแล้วนะคะ ที่ตักไม่ได้ทำแบบนี้กินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวประมาณวันที่สิบตักก็จะเดินทางไปที่ภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวตักก็จะทำคลิปให้ดูนะคะ ทุกคนเที่ยวในไทยมันไปยังไงนะคะ ก็อร่อยนะคะ ปลาดุกตัวใหญ่ๆนึ่งกับผักกาดขาวนึ่งนะคะ แล้วก็แจ่วแซ่บๆค่ะ